รับซื้อ หนึ่งบาทเรือหงส์ เหรียญละ หกร้อยบาทกันเลยทีเดียว สวัสดีครับผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ เอฟ ซี ฮะวันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเหรียญหนึ่งบาท เรือหงส์ เหรียญหนึ่งบาท เอฟ ซี ฮะเป็นเหรียญ พูดถึงเหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์นะครับเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาใช้จ่าย ในระบบหมุนเวียนสมัยรัชกาลที่เก้าของเรา ก็ ที่หลายๆคนทราบกันเป็นอย่างดีถ้าใครเคยติดตามช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ว่าข้อมูลของเหรียญเหรียญใน เอฟ ซี เป็นที่ผลิตออกมาค่อนข้างมาก เอฟ ซี ฮะเหรียญหนึ่งบาทหัวเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อย ยี่สิบ ลักษณะเป็นเหรียญกระสาบสีโลหะสีขาวทองแดงผสมนิกเกิล มีเส้นผ่านศูนย์กลางราวๆสักยี่สิบห้ามิลลิเมตร น้ำหนักราวเจ็ดกรัม ด้านหน้าเป็นรูปพ่อหลวงรัชกาลที่เก้า ส่วน ด้านหลังกลางเหรียญ มีรูป พระที่นั่ง มีรูปเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ประมาณนี้แหละ เอฟ ซี นะก็เป็นเหรียญหมุนเวียนสมัยรัชกาลที่เก้าวันที่ประกาศใช้ก็รู้สึกว่าจะเป็นวันที่ยี่สิบสี่ เดือนธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า มียอดจำนวนการผลิตออกมา เอฟ ซี พูดถึงเนี่ย ถือว่าผลิตออกมาเยอะออกมามากกันเลยทีเดียว มียอดจำนวนการผลิต เอฟ ซี อยู่ที่ประมาณอ๋อ ห้าร้อย ห้าร้อย หกล้าน สี่แสน หกหมื่นเหรียญ โอ้โหถือว่ามียอดจำนวนการผลิตออกมากันค่อนข้างมากเลยแหละ เอฟ ซี นะฮะฉะนั้น หากเป็นเหรียญ ผ่านการใช้งานปกติธรรมดาแล้วเนี่ยณปัจจุบันวันนี้ แทบจะยังไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญ นะฮะเราจะเห็นกันว่า ท้องตลาดเหรียญในบางพื้นที่นี่รับซื้อกันบ้างไม่รับซื้อกันบ้างอะไรประมาณนั้นอย่างเช่นช่องของป่ากันเช่นเดียวกัน ช่วงที่เหรียญเผยโฉมมาเยอะๆเนี่ยช่องของป่าก็ไม่ได้ประกาศรับซื้อนะฮะก็อาจจะหยุดเป็นช่วงๆไป แต่หลังจากมีนักสะสมนั้น ส่งรูปตรวจสอบราคากันค่อนข้างมากเลยสำหรับเหรียญหนึ่งบาทหัวเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เนี่ยเพราะว่าบ้านใครก็ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีกันเกือบเกือบทุกครัวเรือน เอฟ ซี ฮะนะเพราะว่าเขามียอดจำนวนการผลิตออกมาค่อนข้างมาก อย่างณปัจจุบันวันนี้นะฮะขณะที่แทบจะยังไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญใช่ไหมอย่างผ่านการใช้งานปกติธรรมดาแล้ว เอฟ ซี ฮะผ่านการใช้งานปกติธรรมดา ช่องของปะปาก็รับซื้อเช่นเดียวกันนะฮะช่วยรับซื้อเช่นเดียวกันแต่ราคายังไม่แพงมากนะฮะ ก็คือเอาง่ายๆเลยว่า หน้าเหรียญเนี่ย หน้าเหรียญนี่หนึ่งบาทแล้วนะฮะหน้าเหรียญนี่หนึ่งบาทแล้ว อย่างทั่วไปแล้วก็ช่องของปะปาเนี่ยรับซื้อกันเพียงเหรียญละหนึ่งบาท กับห้าสิบสตางค์เท่านั้นเอง ถ้าภาษาบ้านๆก็ต้องบอกว่ารับซื้อเหรียญละหกสลึงนะฮะรับซื้อเหรียญละหกสลึงเท่านั้นเอง โอเคเนาะเพราะมียอดจำนวนการผลิตเยอะสำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะฮะ แต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งาน เอฟ ซี แต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งานแบบเนี้ย นะฮะถ้าไม่ผ่านการใช้งานจริงๆเนี่ย ช่องของปะปาก็รับซื้อกันอยู่ที่ประมาณเหรียญละ ประมาณเหรียญละอ่าสี่บาทถึงห้าบาท เอฟ ซี นะฮะ สี่บาทถึงห้าบาทเท่านั้นเองสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานจริงๆเนาะสำหรับ สภาพ ผ่านการใช้งานแล้วและไม่ผ่านการใช้งาน ราคาเนี่ยถือว่ายังไม่แพงนะฮะ ราคานี่ถือว่ายังไม่แพงเกินหน้าเหรียญเนาะอย่างที่ป้าปาบอกไปฮะผ่านการใช้งานรับซื้อเหรียญละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ แต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งานก็ราวเหรียญละ สี่บาทห้าบาทประมาณนี้แหละ เอฟ ซี นะ แต่มีอยู่อีกประมาณ สองแบบ เอฟ ซี ฮะสำหรับเหรียญ หนึ่งบาทหัวเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะฮะที่ป้าปารับซื้อก็น่าจะอยู่ที่ประมาณเหรียญละอ๋อ สองร้อยถึงสามร้อย ห้าร้อยถึงหกร้อยมีอีกสองแบบนะก็ใครที่มีเหรียญหนึ่งบาทหัวเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์แบบนี้ เอฟ ซี ฮะก็ อืมป้าปาทำคลิปจบแล้วก็ลองไปตรวจตาเหรียญของท่าน นะฮะ เรามาดูแบบที่มีราคา สองร้อยถึงสามร้อย กัน เอฟ ซี ฮะ โดยปกติธรรมดาแล้วเนี่ยเหรียญหนึ่งบาทหัวเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ เอฟ ซี ฮะ หากว่าเป็นเหรียญปกติธรรมดานะ ก็คือเอาง่ายๆเลยนะทุกเหรียญเลยคามือประปาตรงเนี้ย เราจะสังเกตเห็นว่าเราตั้งด้านหัวขึ้น แล้วลองหมุนรูปเหรียญดู หมุนรูปหมุนรอบออกมา เอฟ ซี เราจะเห็นว่าด้านหน้าและด้านหลังนั้นจะปั๊มสลับด้าน นะฮะด้านหน้าและด้านหลังจะปั๊มสลับด้านคือเหรียญนี้เป็นปกติธรรมดานะฮะทุกเหรียญเลยถ้าหากเป็นเหรียญปกติธรรมดาฮะด้านหน้าและด้านหลังจะต้องสลับด้านกันอย่างนี้ หมดทุกเหรียญเลยนะฮะอย่างนี้ถือว่าเป็นเหรียญปกติธรรมดานะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูแบบที่สองที่ป้าปาทำตัวอย่างให้ดูนะฮะแบบที่ที่ป้าปาบอกว่ารับซื้อเหรียญละ สองร้อยถึงสามร้อยบาท ไม่ว่าจะผ่านการใช้งานหรือไม่ผ่าน เอฟ ซี ฮะลองตั้งดูก่อนนะฮะ หากว่าปอปาแนะนำให้ตั้งด้านก้อยนะฮะตรวจสอบเหรียญนะฮะลองตั้งด้านก้อยดูแล้วลองลองหมุนดู หมุนปื๊ดตั้งด้านก้อยหมุนหากว่าด้านหัวนั้นทิ้งหัวลงแบบนี้นะฮะถือว่าเป็นปกติธรรมดา แต่ท่านลองตั้งด้านก้อย แล้ว ลองหมุนอีกครั้งหนึ่งทุกเหรียญเลยนะฮะ หากว่า ด้านพระเศียรนั้น ขวางแบบนี้นะฮะ ขวางแบบนี้ไม่ว่าจะท่านจะตั้งด้านก้อยนะฮะตั้งด้านก้อยเอาเหรียญแจ่มๆดีกว่าเนาะ ตั้งด้านก้อยใช่ไหมฮะหมุนมาปื๊ดถ้าหากว่าเหรียญของท่านนั้นขวางเป๊ะแบบนี้ไม่ว่าจะขวางฝั่งขวาหรือว่าฝั่งซ้ายนะฮะถ้าขวางแบบนี้ ปอปารับซื้อ ผ่านการใช้งานแล้ว เหรียญละสองร้อยบาท ถ้าไม่ผ่านการใช้งานถ้าขวางเหมือนเช่นเดียวกันใช่ไหมฮะ ปอปารับซื้อเหรียญละสามร้อยบาท นี่คือรูปแบบการปั๊มผิดพลาดพระเศียรขวางนะฮะไม่ว่าจะขวางฝั่งฝั่งขวาฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งขวานะฮะ นะ หากพลิกมาแล้วขวางแบบนี้ผ่านการใช้งานปอปารับซื้อเหรียญละสองร้อยบาท ถ้าไม่ผ่านการใช้งานปอปารับซื้อเหรียญละสามร้อยบาท ต่อมา เอฟ ซี ฮะมาดูแบบสุดท้ายกันแบบสุดท้ายนี่ก็ถ้า ตั้งด้านก้อยขึ้นใช่ไหมฮะนะตั้งด้านก้อยขึ้นเราหมุนมาปื๊ด แล้วด้านหัวเนี่ย ตั้งขึ้นไปทิศทางเดียวกันนะฮะคล้ายๆว่าหมุนเสร็จแล้วเนี่ย ด้านหัวกับด้านก้อย หันขึ้นไปทิศทางเดียวกัน นะฮะ ปอปารับซื้อ ผ่านการใช้งานแล้วเหรียญละ ห้าร้อยบาท เหรียญละห้าร้อยบาทนะฮะแต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งานนะฮะ ถ้าไม่ผ่านการใช้งานหมุนด้านก้อยปื๊ดใช่ไหมฮะหมุนด้านก้อยปื๊ดเนี่ยหาก ด้านหัวตั้งขึ้นแบบนี้ แล้วก็ด้านก้อยตั้งขึ้นไปทิศทางเดียวกันเอาให้ขวางตรงเป๊ะแบบนี้เลยนะฮะตรงเป๊ะเลยปอป่ารับซื้อเหรียญละ ห้าร้อย ถึงหกร้อยบาท นะฮะห้าร้อยถึงหกร้อยบาทก็คือเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งาน นะเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานถ้าหากว่าเป็นรูปแบบพระเศียรพระเศียรตรงแบบนี้ ปอป่ารับซื้อเหรียญละ ห้าร้อยถึงหกร้อยบาท ใครที่มีเหรียญหัวเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์แบบนี้ เอฟ ซี ปอป่าอ่าลองให้ท่านลองอ่าท่านลองสังเกตดูนะฮะเนาะลองสังเกตดูถ้าหากว่าเป็นพระเศียรขวางใช่ไหมเออเป็นพระเศียรขวางแล้วก็ พระเศียรตรงแบบเนี้ย ปอป่ารับซื้อนะฮะ ก็ลองไปตรวจตาดูเหรียญของท่านดูก่อนเผื่อท่านมีเนาะใครที่มีเหรียญหัวเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะฮะก็สามารถติดต่อช่องของปอป่ามานะฮะช่องของปอป่านี้รับซื้อจริงๆติดต่อช่องของปอป่ามา เอฟ ซี ฮะเดี๋ยวช่องทางการติดต่อเนี่ย เอฟ ซี ช่องทางการติดต่อนะฮะพอดีปอปาตัดต่ออัปโหลดคลิปวิดีโอทางหลังบ้าน YouTube นะฮะไม่สามารถที่จะขึ้น รูปตัวหนังสือไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ รูปโปรไฟล์รูปเบอร์โทรได้ฉะนั้นใครที่มีเหรียญหัวเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะฮะไม่ว่าจะผ่านการใช้งานแล้วหรือไม่ผ่านนะฮะหากเป็นรูปแบบพระเศียร ขวางใช่ไหมฮะ พระเศียรขวางอย่างนี้ แล้วก็พระเศียรตรง จำได้เนาะปะป่าทำคลิปให้ดูเมื่อกี้นี้ทั้งผ่านการใช้งานแล้วก็ไม่ผ่านปะป่ายินดีรับซื้อเหรียญของท่าน แต่ถ้าหากเป็นปกติธรรมดา เอฟ ซี ฮะก็คือ คือง่ายๆเลยว่า ราคาซื้อขายนี่เกินหน้าเหรียญน้อยมากนะฮะถ้าท่านจะส่งแบบเหรียญหนึ่งบาทแล้วหงมาอย่างเดียวเนี่ย ถ้าไม่ถึงพันเหรียญ เอฟ ซี ฮะแทบจะไม่คุ้มค่าส่งเลย ใช่ไหมฮะต้องส่งเป็นพันๆเหรียญแล้วก็กำไรน้อยมากนะฮะกำไรเกินหน้าเหรียญนี่น้อยมากฉะนั้นปอป่าแนะนำให้ท่านลองไปตรวจดูนะฮะนะว่าเหรียญของท่านนั้นเป็นรูปแบบพลิกมาแล้วเนี่ยเป็นรูปแบบพระเศียรขวางไหมนะฮะพลิกมาแล้วเนี่ยตั้งด้านก้อยนะพลิกมาแล้วเนี่ยเป็นรูปแบบพระเศียรตรงไหม ถ้าอย่างนี้ค่อยจะคุ้มค่าส่งกันหน่อยนะหรือไม่ก็รวบรวมส่งมากับเหรียญ ที่ปอปาประกาศรับซื้อในราคาที่ค่อนข้างสูงกว่านี้ก็มีหลายชนิดราคาลองไปดูที่คลิปวิดีโอช่องของปอปาแล้วกันนะฮะ เอฟ ซี อ่ะใครที่มีเหรียญนะฮะนี่คือช่องทางการติดต่อ เอฟ ซี นี่คือช่องทางการติดต่อนะฮะก็ส่งรูปเหรียญของท่านมาที่ ไอ ดี ไลน์ เพิ่ม ไอ ดี ไลน์ ก่อน เอฟ ซี ฮะ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง นะหรือใครไม่เข้าใจยังไงก็สามารถฮะ โทรมาหาแอดมินก่อนเดี๋ยวแอดมินเขาจะแนะนำในการเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ ให้หรือใครที่มีลูกหลานข้างบ้านก็สามารถที่จะ จด ไอ ดี ไลน์ นี้ไว้ นะหรือไม่ก็ให้ให้ลูกหลานมาดูคลิปวิดีโอปะปาตอนเนี้ยคลิปเนี้ย เอฟ ซี ฮะนะให้ลูกหลานเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง หรืออีก ไอ ดี ไลน์ หนึ่งก็ ศูนย์ เก้า แปด สี่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สี่ ถ่ายรูปเหรียญของท่าน มาตรวจสอบประเมินราคาใครดู ไอ ดี ไลน์ ช่องทางการติดต่อเมื่อกี้ไม่ทันก็สามารถรีคลิปกลับไปดูอีกรอบหนึ่งนะฮะโอเคเนาะ ไปคลิปหน้าค่อยพบเจอกันใหม่อย่าลืมนะใครมีเหรียญ หนึ่งบาทหัวเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์แบบนี้ ก็สามารถติดต่อกับช่องของป้าปาได้ตามที่ ไอ ดี ไลน์ ที่ป้าปาโชว์ให้ดูเมื่อกี้นี้เนาะไปคลิปหน้าค่อยพบเจอกันใหม่ก่อนจากกันไป เอฟ ซี ฮะหากใครยังไม่เคยกดติดตามช่องของป้าปาแนะนำให้กดติดตามช่องของป้าปาไว้ คลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ